ทักทายยามเช้า วันที่ 5 ตุลาคม 2564 วันนี้จะพามาดูแปลง เกษตรผสมผสานนะครับ
นานมาแล้ว
แปลงนี้
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ลงยางพาราเป็นพืชประธาน แล้วก็แซมสลับด้วยไม้ป่า แปลงนี้จะเป็น
เพื่อวันหนึ่งจะบัง
ตะเคียน
ลมหนาว
ลงไม้ป่าไปตะเคียน
และคอยเป็นร่มเงา
ก็ค่อนข้างต่ำพื้นที่ต่ำ
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
ตะเคียนชอบ แล้วก็สลับด้วยยางพารา
ทุกคน พ่อใช้เหงื่อแทน้ำลดลงไป
แปลงนี้ลงตะเคียน กับยางพาราเป็นหลัก มาดูแปลงบนเนี่ย
เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน
แปลงนี้
เติบโตยังร่มเย็น
ยางพารา
ในบ้านเรา
เป็นหลัก แล้วก็ ลงสลับด้วยประดู
ผ่านมาแล้ว 50 ปี
ชิงชัน
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
แถวยางพารา
ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
ท้องร่อง เป็นไม้ป่าห่าง 4 เมตร
ออกผลให้เก็บกิน
ประดูเป็นพวกพยุง
แตกใบเพื่อให้ร่มเงา
สลับแถว
คอยดูแลเรา
ยางพารา 1แถว
ให้เรายังมีวันต่อไป
ไม้ป่า1 แถว โซนนี้เป็นยางพารา สลับด้วยประดูพยุง
จนวันนี้
อันนี้อเพกา
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ
ฝักลิ้นฟ้าอันนี้ก็ขึ้น่ตามธรรมชาติหวงไว้ ได้กิน
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
นี่เป็นยางพารา
แผ่นดินยังกว้างไกล
สลับแถวด้วย
แต่เหมือนว่าหัวใจ
ประดู
พ่อกว้างกว่า
สลับ
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
ยางพาราเป็นหลัก สลับแซมด้วยไม้ป่า
่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
อันนี้ไม้แดง ไม้แดงก็เป็นไม้เนื้อ
จะรวมใจเข้ามา
แข็ง ไม้เนื้อดี
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
นิดนึง ไม้แดง ส่วนมากจะอยู่ทางภาคเหนือนะไม้แดง
จากวันนี้สักหมื่นป
ยางพารา
ี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
สลับมาด้วย
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ประดู ยางพารา
สืบสานและติดตาม
ช่วง ระหว่าง
จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป
ต้น3 เมตร 3 เมตร
ให้ต้นไม
สองร่องก็ 4 เมตร
้ของพ่อยังงดงาม
ดูบรรยากาศ ยามเช้า สดใสสวยงาม
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ดูด้านล่างนี่จะเป็น
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ลำรางนะครับ น้ำไหลเย็น
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ
อันนี้ก็ หมากน้ำนม
เมื่อเราจะเทไป
ไอตัวนี้หลายชื่อ
จากหัวใจ
Apple Star แต่ผมเรียกไอหมาเก้า
เมื่อเราจะเทไป
ลูกเนื้อจะเป็นแบบ
ให้ต้นไม
ไอเยล้ลี่
ของพ่อ
ยังไม่มีผล
ยังงดงาม
มาโซนนี้ ยางพารา สลับด้วย มะฮอกกานี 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 ยางพารามะฮอกกานี มะฮอกกานีเป็นไม้ รู้สึก โตไวนะ ผมว่าโตไวมะฮอกกานี เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตไวมาก
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ยางพารา มะฮอกกานี
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนา
ก็ยางพารา หลุดมานี่จะเป็น
และคอยเป็นร่มเงา
มะลิ
ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
อันนี้จะเป็น ไม้เมล็ดนอกแดงอินโด
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
โซนนี้หลุดมาเป็นมะลิ
เพื่อให้ผลิ
แล้วก็สลับด้วย
ดอกใบ
ยางพาราเหมือนเดิม
ออกผล
มะลิ
ให้เราทุกๆคน
แถวนี้จะเป็น เหลืองอินโด
เติบโตยังร่มเย็น
เหลืองอินโด
ในบ้านเรา
ผลเขาค่อนข้างใหญ่ เหมาะกับการบริโภคชอบบริโภคเนี่ยต้องเหลืองอินโดเลย
ผ่านมาแล้ว50 ป
ผลใหญ่
ี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
ตัวนี้จะเป็นเหลืองอินโด
ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
สลับด้วยยางพารา
ออกผลให้เก็บกิน
แล้วก็มาเป็นแดงอินโดอีก
แตกใบเพื่อให้ร่มเงา
มะลิ
คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
ยังไม่ได้ 2 เดือนนะครับลงแปลงปลูกไปเนี่ย ปลูกเมื่อวันที่12 สิงหา
จนวันนี
มะลิ
้
ขาว
ใต้เงาแห่งต้นไม
สวยงาม เห้ลืองอินโด
ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
แถวนี้เป็น กระพี้เขาควาย
แผ่นดินยังกว้างไกล
กระพี้เขาควาย
แต่เหมือนว่าหัวใจ
โตไว ในความรู้สึกโตไวนะ
พ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
ชมบรรยากาศ
่
ยามเช้า
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
เขาบรรทัด ตามกิ่งไม้
จะ
ส่วนด้านหน้าขนำนี่ก็จะเป็น
รวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
ไม้ผล เคยรีวิวเคยลงให้ดูแล้ว มะไฟ
จากวันนี้สักหมื่นป
นาบิลิบา นี่ก็
ี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
มีดอก
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
เยอะ ยังไม่ติดผล
สืบสานและติดตาม
ดอก
จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงา
สองต้น
ม
ติดดอกด้วยกันทั้งคู่ ลำไย
จากวันนี้สักหมื่นปี
แก่นมังกร
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
อะโวคาโด
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
กินเม็ดแล้วก็ลองเพาะ เอาเม็ดมาเพาะดู
สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป
ใช้ได้โตใช้ได้
จากหัวใจ
แต่ยอดอ่อนอีกแล้ว
เมื่อเราจะเทไป
ลิ้นจี่นพ
ให้ต้นไม
1 นค้รพนม 1
ของพ่อ ยังงดงา
ปีนี้จะเอาผลผลิต
ม
อากาศดีวันนี้ไม่มีแดดเลย เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอัปเดตให้ชมกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ